สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาไปรับของฟรีนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านมารุช็อปร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
map ที่เราจะไปรับของนะคะ นั่นก็คือ map Alo Sanctuary นั่นเองนะคะ เดี๋ยวลิงก์พี่เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะเมื่อเราเข้า map มานะคะ เราจะดูของฟรีที่เราจะสามารถรับได้ให้กดป้าย Alo ด้านขวามือนะคะ มันก็จะมีของนะคะ ทั้งหมด 9 ชิ้นเลยนะคะ อย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่ามันจะมาให้เรารับฟรีนะคะ ตอนนี้สามารถรับฟรีได้แล้วนะคะ และของฟรีที่พี่จะพาไปรับนะคะ ก็จะมีชุดนะคะ ทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ก็ให้เราวิ่งเข้าไปที่นั่งสมาธิเลยนะคะ ตรงข้างหน้าไกลๆนะคะ พอมาถึงก็เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็อันดับแรกนะคะ ก็กด E นะคะ แล้วก็เลือกด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะคะ ให้เรากดนั่งสมาธิอันแรกนะคะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ อันที่1นะคะ แล้วก็กดนั่งนะคะ มันก็จะพาเราไปนั่งสมาธินะคะ พอพี่ออกมาก็พี่ก็จะได้รับของฟรีเลยนะคะ ของฟรีชิ้นแรกที่เราจะได้รับนะคะ นั่นก็คือชุดหมีนะคะ เป็นชุดเอี้ยมสีดำแบบนี้รับง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราไปรับชุดที่2กันนะคะ ก็วิ่งเข้าไปนั่งสมาธิเหมือนเดิมเลย ก็เป็นบรรทัดสุดท้ายนะคะ แต่เลือกอันที่2นะคะ แล้วก็กดนั่งนะคะ ครั้งแรกกดบรรทัดที่3นะคะ เลือกอันแรก ครั้งที่2บรรทัดที่3ก็จะเลือกอันที่2นะคะแล้วเราก็นั่งสมาธินะคะ และของที่เราได้รับแล้วนะคะ เราก็กดป้ายอโรด้านขวามือได้เนาะ ก็ดูแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้เรานะคะว่าเราได้รับของชิ้นแรกแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ พี่ก็นั่งจนแถบสุดเลยนะคะ จริงๆลองกดออกดูนะคะ มันน่าจะได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นเซตเสื้อกระโปรงเลยนะ ได้ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่พี่บอกว่าอยากได้นะคะ น่ารักมากนะคะ เป็นชุด 3D นะคะ มาเราไปนั่งกันต่อเลยนะคะก็ไปที่แท่นนั่งกันเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นก็เลือกด้านล่างนะคะ แต่เป็นอันสุดท้ายสุดนะคะ บรรทัดที่3นะคะ อันที่3นะคะ แล้วก็กดนั่งนะคะ ครั้งนี้นะคะ พี่ไม่ได้นั่งจนแถบมันสุดนะคะ พี่นั่งไปแป๊บเดียวนะคะ แล้วพี่ก็กดกากบาทออกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วมันก็ได้เลยทุกคนนี่ไม่ต้องรอจนแถบหมดนะคะ พี่ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะ ถ้าใครนั่งแล้วไม่ได้นะคะ ก็นั่งให้มันหมดแถบนะคะ แล้วก็จะได้รับของฟรีเนาะ อันนี้ก็ได้รับชุดอีกหนึ่งชุดนะคะ เป็นชุดคลุมนะสีขาวประกายทองนะคะ เราก็กดป้ายอารมณ์มาดูอีกทีนะคะ เราก็จะเห็นว่าเราได้รับชุดฟรีทั้ง3ชุดแล้วนะคะ ได้รับ4 item นะคะ ส่วนอันด้านล่างนะคะ ก็ต้องรอมานั่งให้ครบ3วันเนาะ แล้วก็อันด้านบน2ชิ้นนั้นจะต้องไปเก็บลูกแก้วนะคะ เดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปให้เรานะคะ จะได้รู้จุดเกิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดในอวตารนะคะ ว่าเข้าตัวเราหรือเปล่านะคะ และนี่นะคะก็คือชุดทั้ง3ชุดที่เราได้รับนะคะ ก็จะมีชุดเอี้ยมหมี่นะคะ ชุดเซ็ตเสื้อกระโปรงนะคะแจ็คเก็ตกระโปรง แล้วก็ชุดคลุมสีขาวนะคะ ชุดแรกนะคะก็จะเป็น ชุดเอี้ยมเป็นสีดำนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าเหมือนหนาๆหน่อยเนาะและชุดต่อไปก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อมีฮูดด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นสีน้ำตาลนะคะ กระโปรงก็เซ็กซี่มากนะคะ มีซิปด้านข้างด้วย และชุดสุดท้ายก็จะเป็นชุดคลุมนะคะ เหมือนชุดคลุมอาบน้ำหรือว่าชุดลำลองอะไรแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าสีสวยมากนะคะ เอาล่ะพี่ก็ไม่ลองให้ดูนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ทำคลิปลองให้ดูแล้วเนาะ ก็อย่าลืมมารับกันนะ รับง่ายมากๆเลย รีบมารับกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า